เริ่มต้นทำร้านกาแฟอาจไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยเม็ดเงินจำนวนมากก็ได้ ลองเริ่มต้นด้วยงบเพียงแค่ 2,000 บาท ทดลองทำ ทดลองขาย ก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนลงแรงอย่างเต็มตัว ซึ่งเทคนิคนี้เราได้มาจากคุณมั้ง พงษ์พันธ์ วิจารณ์ประสิทธิ์ เจ้าของร้านกาแฟคุณพระ ตัวตึงแห่งวงการกาแฟ เจ้าของลีลาการขายกาแฟสุดกวน ร้านดังใน TikTok ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
หนูจะกินชา
รู้แล้วชาอะไร
ชาไง
กูรู้แล้วชา มึงชาอยู่นั่นเองที่หายชาจนกล้ามเนื้อไม่กระดิกแล้ว ชาอะไรก็สั่ง เออ
เขานำประสบการณ์กว่า 16 ปีในแวดวงกาแฟ มาถ่ายทอดเป็นเทคนิคในการเปิดร้าน โดยคุณมั้งได้แนะนำไว้ว่า ต้องกำหนดสเปคของร้านให้ชัดเจน เป็นสิ่งแรกที่เราต้องให้ความใส่ใจก่อนที่จะลงทุน เช่น จะขายอะไร มีเมนูอะไรบ้าง เพราะยิ่งมีเมนูเยอะ การลงทุนก็จะยิ่งเยอะตามมา เมื่อจำกัดเมนูได้ ก็จะจำกัดงบประมาณในการลงทุนได้อย่างถูกต้อง เช่น ถ้าจะขายแค่ชากาแฟ ก็ขอให้เริ่มต้นจากเมนูพื้นฐาน อย่างกาแฟร้อน กาแฟเย็น ชาร้อน ชาเย็น เป็นการทดลองขาย พอติดตลาด ค่อยเพิ่มเมนู ปรับสเปคของร้านอีกครั้ง หาอุปกรณ์และวัตถุดิบที่เหมาะสมกับร้าน ถ้าจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆ อุปกรณ์ก็ต้องเล็กตาม คุณมั้งแนะนำให้ใช้โมก้าพอตหม้อต้มกาแฟขนาดเล็ก เพราะเป็นหม้อต้มที่ถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้งาน ราคาถูก พกพาสะดวก ทำความสะอาดและดูแลรักษาง่าย โดยหม้อต้มชนิดนี้ก็ใช้คู่กับเตาแก๊สแบบพกพา และแก๊สกระป๋องได้ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบในการชงตามสูตรต่างๆ ซึ่งมีร้านขายส่งในราคาถูก คุ้มค่ากับการซื้อในจำนวนที่ไม่มาก ส่วนงบประมาณจำนวน 2,000 บาท จะถูกนำไปใช้กับค่าวัตถุดิบ และอุปกรณ์ดังนี้ หม้อต้มกาแฟโมกาพอตราคา 300 บาท ใช้ 2 หม้อ รวมเป็น 600 บาท เตาแก๊สพกพา ราคาเตาละ 350 บาท แก๊สกระป๋อง ราคากระป๋องละ 40 บาท เราจะเสียค่าอุปกรณ์หลักๆ ไม่เกิน 1,000 บาท นอกนั้นก็เป็นวัตถุดิบตามสูตรชง ราคาอยู่ที่ประมาณ 500 บาท และค่าอุปกรณ์จิปาถะอื่นๆ เช่น แก้วกาแฟใส่เครื่องดื่มพร้อมฝา หลอด น้ำ และน้ำแข็ง ซึ่งราคาโดยรวมก็จะอยู่ที่ 500 บาทเช่นเดียวกัน คุณมั้งยังบอกอีกว่า location ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ ควรหา location ที่ง่าย ใกล้และสะดวกเราที่สุด เป็น location ที่เราสะดวกในการซื้อของ สะดวกเคลื่อนย้าย อย่าแห่ตามไปขายที่ที่มีคนเยอะ เพราะจากประสบการณ์ส่วนตัว คุณมั้งเคยไปขายที่ที่มีคนอยู่เยอะ แต่กลับขายไม่ได้ ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ เพราะมีร้านน้ำประเภทเดียวกันเยอะนั่นเอง หรือใครมีพื้นที่หน้าบ้านอาจจะเริ่มทดลองขาย ทดลองตลาด จากหน้าบ้านก่อนก็ได้ ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนในการเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเอง ด้วยงบเพียงแค่ 2,000 บาท ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะในการตั้งต้นแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ขั้นตอนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นง่ายๆ หลังจากนี้คือบททดสอบสำคัญในการทำธุรกิจร้านกาแฟ ว่าเรามีใจรักจริงหรือเปล่า เพราะจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาอีกมากมาย ให้เราได้แก้ไข ไม่ได้ง่ายเหมือนตอนเริ่มต้นแน่นอน เหมือนที่คนทำธุรกิจร้านกาแฟชอบพูดกันว่า
เปิดร้านกาแฟใครๆก็เปิดง่าย แต่อยู่รอดให้ได้ในระยะยาวเป็นเรื่องยาก